นายกหารือ Elon Musk พัฒนาความร่วมมือเพิ่มโอกาสการลงทุนในไทย นายกหารือ Elon Musk ผู้บริหารบริษัทเทสลาผ่านระบบการประชุมทางไกลไทยพร้อมร่วมมือพัฒนาความร่วมมือเชื่อมั่นเพิ่มโอกาสการลงทุนในไทย นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังได้พบกับนาย Elon Musk และผู้บริหารของ Tesla SpaceX และ Starlink ผ่านระบบการประชุมทางไกล โดยนายกรัฐมนตรีประทับใจที่ได้หารือกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุมมองที่ทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันชื่นชมความก้าวหน้าที่ต้องการทำเพื่อมนุษยชาติและเพื่อโลกที่สะอาดสู่อนาคตที่ดีขึ้นทั้งนี้นายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าจะเกิดเป็นความสำเร็จทั้งต่อความร่วมมือด้านยานยนต์ อี วี และเพิ่มความร่วมมือด้าน Space Exploration ซึ่งมีมูลค่าทางตลาดสูงและเชื่อมั่นว่าการพบกันครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ไม่ใช่ต่อประเทศไทยแต่จะเป็นประโยชน์กับโลกด้วย ฝ่ายเทสลากล่าวชื่นชมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ของไทยซึ่งเหมาะสมกับการลงทุนของเทสลาในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมให้การดูแลสนับสนุนตามกรอบกฎหมายสิทธิประโยชน์ด้านการลงทุน